ไปที่เรื่องดีๆ WeShare หน่อยครับคุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องดีๆวันนี้เป็นเรื่องราวของแม่ค้าลูกชิ้นวัย 60 ปีครับ
ดูแม่ก่อนเร็วดูแม่ก่อนเร็ว เชิญครับเชิญ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ครับนายณัฐบุญเพ็งครับเป็นอาสากู้ภัยนะครับ บอกว่ากำลังเดินอยู่ที่ตลาดนัดที่ตำบลหนองสโหนที่อำเภอนางรองบุรีรัมย์ได้ยินเสียงตะโกนให้เรียกรถ1669แล้วหลายคนกำลังมุงช่วยเหลือใครสักคนอยู่ตัวเองเนี่ยเป็นอาสากู้ภัยแต่ไม่ได้สวมชุดกู้ภัยนะวันนั้นแต่พอได้ยินเหตุการณ์ขึ้นปุ๊บ เข้าไปดูเลยครับมีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าซีดใกล้จะหมดสติทีนี้ไปง้างปากดูพบว่ามีข้าวสวยครับพี่ดาวครับติดอยู่ในคอติดอยู่ในปาก
ค่ะ อืม
อาหารติดหลอดลมเขาก็เลยเข้าไปช่วยเหลือครับแล้วก็ปฏิบัติการกู้ชีพปฏิบัติการช่วยเหลือในเบื้องต้นสุดท้ายคุณป้าท่านนี้ปลอดภัยนะครับนี่ฮะหนึ่งเรื่องราวดีๆวันนี้คุณณัฐบุญเพ็ง
ขอชื่นชม
อาสากู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบุรีรัมย์
นะก็เป็นเรื่องดีๆที่เราต้องแชร์กันออกไปสำหรับคนดีๆที่ทำความดีค่ะ
นะฮะ ครับ